มาครับ ถ้ากำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า เข้าไปดูกันได้ที่ FIFA สิบห้า Thailand ครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง ขอให้ได้ inform กันทุกคนนะครับ มาซี่ มาซี่ครับ และนี่ก็เป็นทีมของผมครับในการเก็บแต้มครั้งนี้ครับ และตัวทีเด็ดก็เป็นนี่ครับ ฮาซาครับ กั้นใจ กั้นใจซื้อเป็นราคา สี่แสนครับ แล้วก็ตัวอื่นๆก็เดิมๆครับ กองหน้าก็เป็นคอสตาครับ แล้วก็โกยังเป็นปีเตอร์เช็คอยู่ครับ ซึ่งหลังๆนี่ผมขายนอยเออร์ครับ แล้วก็ซื้อกุ๊กตัวมาครับ แล้วก็ลามิเลสครับ เพราะว่ากองกลางที่มีอยู่มันไม่ค่อยจะพอใช้ครับ และนี่ก็เป็นคู่ต่อสู้ครับ ทีมแรกของผมครับ แล้วทำไมเขาไม่มีผู้จัดการ <laughs> ไม่มีผู้จัดการทีมวะ แล้วก็ถ้าเกิดดูโดยรวมแล้วทีมผมน่าจะดีกว่าครับ แต่ที่ไม่ดีเลยก็คือนี่ครับ แม่งเป็นอะไรวะ เนี่ยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไรครับ แล้วก็จังหวะนี้คอสตามาแล้วครับ แล้วก็มาแหลกอะไรจังหวะแบบนี้วะ โอ้ ยิงชนเสาไปครับ ทักทายไปก่อนครับ สองนาทีแรกครับ แล้วก็มันเป็นเกือบทุกเกมครับที่เล่นครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาเกิดจากอะไรครับ และจังหวะนี้เขามาแล้วครับ และแหลกอีกแล้วครับ และลูกเปิดแบบนี้ครับ ผมนี่ค่อนข้างจะกันไม่ค่อยอยู่ครับ แล้วก็ทีมนี้ที่ผมเจอครับ แม่งเล่นเปิดอย่างเดียวครับ เปิดตลอดครับ จังหวะนี้ออสการ์ผมมาแล้วครับ แล้วก็ยกไปให้คอสตาครับ แล้วจังหวะนี้คอสตาผิวหลุดมาครับ แล้วก็ โอ้ จริงๆเกมไหนที่มันแหลกแบบนี้ผมก็พยายามจะตัดออกครับ แต่มันแหลกทุกเกมครับ ก็ ก็เลยไม่รู้ว่าจะตัดออกเกมไหนดีครับ ก็เลยคัดมาแล้วครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ดูกันแบบแหลกๆนิดนึงแล้วกันครับ คลิปนี้ครับ จังหวะนี้ฮาซาปั่นเข้าไปครับ โดนเขาสกัดออกมาครับ แล้วก็อีวานโนวิชครับ ส่งมาถึงฟาเบกัสครับ แล้วมาถึงออสการ์ครับ ออสการ์นี่ค่อนข้างจะผิวทีเดียวครับ แล้วก็หลบมาหนึ่งครับ จังหวะนี้ออสการ์เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วครับ และยิงชนคานครับ และยังมาเข้าทางฟาเบกัสครับ โหม่งไปแบบว่า โหม่งไปแบบใจจะขาดครับ แม่ง อื้อหือ มันแหลกจังหวะแบบนี้ครับ ทำให้ขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากเชสครับ และโชว์สเต็ป moon moonwalk ไปทีหนึ่งครับ นำไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่เก้าครับ และแม่งดูครับ โอ้โห บ้าบอจริงๆครับ เดี๋ยวคงต้องไปทำการสืบหาข้อมูลแล้วครับว่าที่มันแหลกขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะคอมหรือว่าเป็นเพราะเน็ตหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ของ อี เอ ครับ ก็เดี๋ยวไปหาวิธีการแก้ไขครับ แต่จริงๆบางนัดมันก็ไม่แหลกเลยนะครับ แต่มันก็ แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ครับ แล้วจังหวะนี้เขาเปิดมาแล้วครับ แล้วก็มง ยังดีที่นัดนี้ยังเป็นนอยเออร์อยู่ครับ ผมยังใช้นอยเออร์อยู่นัดนี้ครับ นอยเออร์นี่เซฟไว้ได้ครับ แต่ว่าหลังๆก็ขายมันไปแล้วครับ มันก็ไม่ได้ว่าไม่เหนียวครับ แต่ว่าผมอยากใช้เชลซีครับ อยากใช้กุ๊กตัวมากกว่าครับ และจังหวะนี้ครับเขาสวนขึ้นมาแล้วครับ มาคิตยานของเขาครับ ส่งมาให้ลามอสครับ และจังหวะนี้ผมตัดได้ครับ ฮาซาครับ ฮาซาทำยังไงครับ ฮาซาหลบมาได้ดีครับ จังหวะนี้ครับ ฮาซานี่โคตรเร็วเลยครับ และคล่องตัวสูงครับ จังหวะนี้ครับ พยายามล็อกหลบเล่นท่าไปแบบแหลกๆครับ แล้วก็ได้ฟาวล์จังหวะนี้ครับ มีคนโยนลูกบอลมาให้ด้วยครับ เราจะมามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของฮาซากันครับ เป็นตัวที่ยิงฟรีคิกได้ค่อนข้างดีครับ มุมนี้ก็ยิงครับ และจังหวะนี้ครับ เซฟออกมาจากเส้นครับ และจังหวะเขาสวนมาจังหวะนี้ครับ เขามาอีกแล้วครับ ออกริมเส้นตลอดครับ และเขามาจังหวะนี้ครับ ยังตัดได้ครับ แต่ว่าบอลไปเข้าทางเขาครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ครับโหม่งเข้าไปครับ ผมนี่ค่อนข้างจะมีปัญหากับลูกกลางอากาศครับ ลูกโหม่งแบบนี้ครับ ดูครับ ขึ้นมาได้ดีกว่าฟาเบกัสครับ แล้วก็โหม่งเข้าไปครับ และไอ้นี่ใคร <laughs> และไอ้นี่ใครวะ ไม่ต้องไปสนใจครับ มาดูกันต่อครับ แล้วก็จังหวะนี้โดนตัดบอลไปได้อีกแล้วครับ และเขามาแล้วครับ เปิดมาจังหวะนี้แล้วก็ เรียบ เรียบร้อยไปเลยครับ เขาขึ้นนำไปแล้วครับ เป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โคตรเซ็งเลยครับ ลูกเปิดแบบนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเทคนิคอะไรไว้ป้องกันหรือเปล่าครับ เพราะว่าผมก็ยังกันลูกเปิดแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นครับ เรียกว่า เปิดมานี่มีโอกาสได้ประตูผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหม่งมงแบบมงแบบเป็นๆครับ และจังหวะนี้ก็โดนไปครับ แล้วก็ต้องพยายามทำเกมครับ เอาประตูคืนหน่อยครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ คอสตาได้บอลครับ แล้วก็ส่งให้ออสการ์ครับ แทงมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็สกัดเขาสกัดไปได้ครับ เรียกได้ว่าเสียโอกาสไปครับ แล้วก็ ดูภาพ แล้วก็จังหวะนี้ยังได้อยู่ครับ ฟิลิปเป้หลุยครับ แทงมาให้คอสตาครับ แล้ววิลเลียนเปิดมาจังหวะนี้ครับ แล้วก็พยายามเหมือนกับว่าเวลาได้บอลแล้วมันจะต้องแบบหน่วงๆมาจังหวะหนึ่งครับ แล้วก็คอสตาเก็บตกจังหวะนี้เกือบได้เหมือนกันครับ เขามาบล็อกได้ก่อนครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ มาดูลูกเตะมุมครับ สไตล์ของผมก็คือเอาวิลเลียนไปรับบอลครับ แล้วจังหวะนี้วิลเลียนครับพลิกหลบเข้ามาได้ดีครับ แล้วโดนสกัดไปได้ครับ แต่บอลยังมาเข้าทางมาติดครับ และส่งมาให้อาออสการ์ครับ ปั่นลูกนี้เกือบเข้าเหมือนกันครับ แล้วก็โดนคอสตาครับ เข้าไปทำฟาวล์ครับ หมดครึ่งแรกครับ โอกาสยิงแปดเข้ากรอบห้าได้หนึ่งครับ โอกาสยิงสองเข้ากรอบสองแม่งได้สองครับ ผมนี่ค่อนข้างจะมีปัญหาจริงๆครับ กับการทำเกมลุกครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ เขามาอีกแล้ว แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับ เรียกได้ว่าเปิดแต่ละทีนี่เสียวทุกทีครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ชนคานครับ เกือบเข้าครับ เริ่มครึ่งหลังมาก็จะโดนอีกแล้วครับ และเขานี่ก็ไม่หยุดหย่อนครับ ทำเกมริมเส้นตลอดครับ และจังหวะนี้ครับเขาเปิดมาอีกแล้วครับแล้วทำไมตอนเขาบุกแม่งไม่แหลกเลยวะ หรือว่ามันแหลกเป็นแบบว่าคนนึงแหลกคนนึงไม่แหลกหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่จังหวะนี้ครับ ผมทำเกมบุกขึ้นมาแล้วครับและจ่ายมาให้ออสการ์ครับเปิดมาถึงฮาซาครับ และฮาซาจังหวะนี้ครับพยายามยึกยักหลบมาครับแล้วก็หลบมาได้ดีครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับได้จุดโทษอย่างไม่ต้องสงสัยครับจังหวะนี้ครับเสียบขาแทบขาดครับ แล้วก็เป็นจุดโทษของของ seed แล้วก็มาดูกันครับว่าจุดโทษนี่จะยิงเข้าหรือเปล่าครับอย่างที่บอกครับว่าจุดโทษนี่ไม่ได้ยิงกันง่ายๆครับเกมนี้ครับถ้าเกิดกดไม่โดนสีเขียวครับก็คือน่าจะว่าวครับ มาดูกันครับว่าจังหวะนี้คอสตาจะทำประตูตีเสมอได้หรือเปล่าครับ แล้วก็โอเคอยู่ครับจังหวะนี้ครับแล้วก็ เขาเกือบจะเดาถูกแล้วครับแต่ก็เข้าไปครับจังหวะนี้ตีเสมอให้ seed เป็นสองประตูต่อสองเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับ เกือบครับยิงไปตรงที่เขาอยู่ครับแล้วเขาก็พุ่งผิดทางไปครับเขาบอกได้แค่ว่า fuck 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 ด้วยครับ แล้วจังหวะนี้เขาหลุดขึ้นมาอีกแล้วครับลามอสนี่แม่งโคตรเร็วครับแต่นอยเออร์ผมออกมากระโดดถีบครับ ถีบทั้งคนทั้งบอลครับเหมือนตัวจริงเลยครับที่ชอบออกมาตัดบอลแบบนี้ครับนอยเออร์ครับ และจังหวะนี้เขาตัดบอลได้อีกแล้วครับและเปิดจังหวะเดียวหลุดมาเลยครับแต่ว่านอยเออร์ผมมาอีกแล้วครับเคลียร์ได้ครับเรียกได้ว่าเป็นโกที่ถือว่าดีครับแต่อย่างว่าครับผมเป็นเด็กสิงห์ครับผมก็เลยขายครับขายไปครับแล้วก็ซื้อโกทีโมคุกตัวมาก็เหนียวเหมือนกันครับเหนียวใช้ได้เลยครับ และจังหวะนี้คอสตาผมมาแล้วครับแล้วล็อกมาจังหวะนี้ได้ดีครับแล้วก็ส่งไปติดครับ เลือกที่จะส่งครับไม่เลือกที่จะยิงเองครับเพราะกลัวไม่เข้าครับ และจังหวะนี้เขาก็จะพยายามเปิดอย่างต่อเนื่องทั้งเกมครับแล้วก็นาทีที่เก้าสิบบวกห้าแล้วครับ ถ้าเกิดได้ประตูนี้รับรองชนะแน่นอนครับและจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้อาฮาซาหลุดมาแล้วครับแล้วก็จังหวะนี้ถ้าเกิดเข้านี่เป็นประตูชัยแน่นอนครับแล้วก็หลบมาครับเรียบร้อยครับโล่งๆแล้วยิงติดครับ อดไปเลยครับเกมนี้ก็น่าจะเสมอแล้วครับแต่หวยมันหวยมันมาออกที่ผมครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับแล้วก็เรียบร้อยไปครับไปไหนก็ไม่รู้ครับเคฮิวครับแม่งมันแหลกจังหวะที่แบบเข้าสกัดแบบนี้ครับก็ โดนไปครับ สามประตูต่อสองครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับประเดิมนัดแรกครับด้วยความปลาชัยครับ พ่ายแพ้ไปสามประตูต่อสองครับ แล้วก็ เห็นแล้วก็เจ็บใจครับ <laughs> มาดูทีมต่อไปครับที่ผมเจอครับและนี่ครับ ดิมาเรียเนมา แต่ก็ถือว่าน่าจะสูสีครับพอๆกันครับ แล้วก็เกมนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแหลกอะไรมากครับ จังหวะนี้ฟิลิเป้หลุยงัดมาครับ มาเข้าทางคอสตาครับ และจังหวะนี้ก็เป็นการแบบทักทายครับ ทักทายเฉยๆครับ ต้นเกมครับ และเขามาอีกแล้วครับ และก็เจอคนเปิดแบบนี้อีกแล้วครับ เรียกได้ว่าเจอเปิดแบบนี้ก็ปวดหัวตลอดครับ แล้วก็ผมจะพยายามตัดออกมาเป็นจังหวะยาวๆให้ดูแล้วกันครับ จะได้เห็นครับว่าภาพในเกมการเคลื่อนไหวต่างๆ การวิ่ง การยิงอะไรอย่างนี้ครับ มันลักษณะเป็นยังไงครับ ก็ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ ชิวๆครับ แต่จังหวะนี้ครับ ดุม ดุมเบียครับ เป็นตัวที่ผมโคตร โคตรจะไม่ชอบหน้าครับ และจังหวะนี้มันมาแล้วครับ และยิงเกือบไปครับ แล้วก็นัดนี้น่าจะใช่นะครับ นี่ไงครับ นัดนี้ใช้ทีมงกุ๊กตัวแล้วครับ แล้วก็เปิดมาจังหวะนี้ครับ การรับส่งบอลนี่ค่อนข้างจะทำได้ยากครับ FIFA15 ครับ คือมันแบบ ถ้า ถ้าแบบได้บอลแล้วท่าทางมันไม่ให้ มันก็ มันก็จะไปเร็วไม่ ไม่ค่อยได้ครับ หรือแม้กระทั่งเรากดยิงแล้วท่าทางมันยังไม่ได้ มันก็จะไม่ยิงให้ครับ มันจะจัดทรงจัดทรงอะไรของมันก่อนครับ และจังหวะนี้ครับ เนมามาแล้วครับ เนมาลากขึ้นมาครับ แล้วเปิดจังหวะนี้ครับ แล้วก็ เรียบ เรียบอีกแล้วครับ ลูกเปิดแล้วก็ลูกมงครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าครับ ยิงเข้าไปครับ แล้วจังหวะนี้เปิดบอลทะลุมาครับ ฮาซาครับ และล็อกมาจังหวะนี้ครับ ค่อนข้างจะล็อกผิดท่าผิดทางไปหน่อยครับ แล้วก็นี่ครับ ผมพยายามจะตวัดยิงเร็วครับ แต่ก็ยังติดครับ จังหวะนี้เขาสวนมาอีกแล้วครับ เกมริมเส้นนี่คือจุดอ่อนจริงๆครับ จุดอ่อนของผมเลยครับ และจังหวะนี้ครับ เขาส่งพลาดมาเข้าทางมาติดครับ เปิดเร็วมาให้ออสการ์ครับ และจ่ายทะลุมาให้คอสตาได้ดีครับ ออสการ์พย เอ้ย คอสตาพยายามล็อกเข้ามาอยู่ครับ แล้วก็ยิงติดบล็อกลูกนี้ครับ แต่เชสยังหม่งเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ โอกาสยิงเรียกได้ว่าพอๆกันครับ แต่ว่าเข้ากรอบเยอะกว่าครับ ไม่ได้สักประตูครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ เขาส่งมาจนถึง อ่า ยังตัดบอลได้อยู่ครับ วิลเลียนครับ วิลเลียนส่งมาให้ฮาซาครับ ฮาซาเปิดกลับไปได้ดีครับ และจังหวะนี้วิลเลียนหลุดมาแล้วครับ วิลเลียนครับ พยายามล็อก ล็อก ล็อก หลอก หลอก ล่อล่อครับ และจังหวะนี้ครับ เหมือนจะติดครับ แต่ยังไปได้ครับ และส่งมาให้ออสการ์ครับ ยิงเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ ประตูตีเสมอมารวดเร็วครับ แล้วก็จังหวะนี้ออสการ์ครับ วิ่ง วิ่งดีใจครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ แต่ก็ไม่รู้ครับว่าเกมนี้จะจบยังไงครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมาทางลูกเปิดครับ ซึ่งผมก็แพ้ทางอยู่แล้วครับ แล้วก็จังหวะนี้ออสการ์ครับกลับตัวยิงเข้าไปได้ดีครับ และจังหวะนี้มาอีกแล้วครับ มาติดครับ มาติดพยายามล็อกล็อกเลี้ยงเลี้ยงขึ้นมาครับ มาจนถึงออสการ์ครับ และออสการ์ดึงกันสองคนครับ แล้วก็ปั่นเกือบไปครับ เกือบเกือบจะหล่อแล้วครับ ออสการ์จังหวะล็อกจังหวะอะไรดีหมดครับ แต่ว่าจังหวะยิงนี่ตกม้าตายครับ และผมก็เล่นไปเป็นประมาณสัก หกเจ็ด เกมแล้วมั้งครับ แต่ว่าจะค่อยๆทยอยตัดมาให้ดูทีละสองเกมสามเกมแล้วกันครับ เพื่อที่ว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปครับ เอาละเอาสักประมาณคลิปละสิบกว่านาทีครับกำลังดีครับ และจังหวะนี้ครับต้องมีการแก้เกมกันหน่อยครับเขากดหยุดครับ และจังหวะนี้หยุดทีนี้ได้เรื่องเลยครับ ดุมเบียอีกแล้วครับ และยิงจังหวะนี้ครับ กุ๊กตัวออกมาบังได้ดีครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ออกข้างไปครับ ไปทำการเปลี่ยนตัวหน่อยครับ แล้วผมก็ส่งลามิเลสลงมาแล้วครับ และจังหวะนี้ครับตัดบอลได้ครับฮาซาเปิดมาจนถึงคอสตาครับ และจังหวะนี้คอสตาดูจ่ายครับ จ่ายอย่างเนียนครับ มาจนถึงวิลเลียนครับ แล้ววิลเลียนล็อกหลังหักไปครับ แล้ววิลเลียนยิงครับทำได้ดีครับ ขึ้นนำไปแล้วครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ จากวิลเลียนครับ แล้วก็วิ่งแบบวิ่งกลับ วิ่งกลับบ้านไปเลยครับ วิ่งไปจนถึงไหนวะ และจังหวะนี้มาดูภาพช้านะครับ และล็อกมาจังหวะนี้ทำได้ดีครับ มุมเปิดกว้างเลยครับ และยิงค่อนข้างคมครับวิลเลียนครับ และเกมนี้ก็จบลงครับ ด้วยการแซงชนะ สองประตูต่อหนึ่งครับ และก็โอเคครับสำหรับครั้งนี้ครับ ก็อาจจะมีแหลกๆอะไรบ้างครับ ก็ขอโทษไว้ด้วยครับ แล้วก็การเก็บแต้มในครั้งนี้ครับ ก็ขอฝากไว้เป็นประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ แล้วถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์กันครับ เอาไว้ติดตามตอนต่อๆไปครับ แล้วก็ครั้งหน้าครับ ผมว่าเราควรจะใช้โทมัสมุลเลอร์กันบ้างครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะใช้โทมัสมุลเลอร์กันบ้างครับ ตัวละตั้งสี่ห้าแสนครับ เอาไปดองเฉยเลยครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ